เรื่องราวที่เบนจะมาเล่าในวันนี้ค่ะ หลายคนตอนนี้ก็รู้เรื่องราวแล้วกับการเสียชีวิตของน้องแบงค์เลสเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นอินฟูชื่อดัง ที่ในช่วงแรกเนี่ยหลายคนรู้จักกับลีลาการขายพวงมาลัยของน้องที่ทำเป็นเหมือนแรปเปอร์แล้วก็แบบมีการส่ายหัวแบบนี้เนาะแล้วก็โด่งดังทั่วโลกโซเชียลค่ะ ก่อนที่จะเป็นที่รู้จักในสังคมมากๆ เพราะว่ารายการของคุณวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศได้มีการเชิญน้องมาสัมภาษณ์ รวมถึงมีการเล่าเรื่องราวประวัติชีวิตที่เรียกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ ทั้งในเรื่องของการ เตรียมโกอินเตอร์มีบ้านราคา 10 ล้าน รวมถึงเรื่องราวต่างๆ ที่ใกล้ชิดคนวงการบันเทิง จนมีการขุดคุยของชาวเน็ตเพราะว่าเรื่องที่น้องเล่ามาแต่ละเรื่องรู้สึกว่ามันดูโอเวอร์นะคะ จนสุดท้ายโป๊ะแตกค่ะ สิ่งที่น้องเล่ามาไม่ใกล้เคียงกับความจริงเลยนะคะ จนในช่วงหลังค่ะน้องได้มีการผันตัวเองมาเป็นอินฟูนะคะ แล้วก็โด่งดังผ่านทางช่องของคุณเบิร์ดวันว่างๆค่ะ และล่าสุดตอนนี้ค่ะน้องได้เสียชีวิตแล้วนะคะ โดยมีอาการแอลกอฮอล์เป็นพิษค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยได้มีการดื่มแอลกอฮอล์เป็นปริมาณมากๆ โดยมีคลิปหลุดออกมาด้วยก็คือมีการแบบว่าดื่มเหล้าเป็นแบนอึกอึกอึกแบบนี้เลยนะคะ แล้วน้องก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาช่วงเวลาตี 3หลังจากคืนปาร์ตี้วันนั้น เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังในตุ๊ดย่อยข่าว on YouTube ค่ะ อ่ะหลายคนงงนะว่าแบบเอ๊ะเบนซ์ทำไมอยู่มาเล่าข่าวจากช่อง podcast นะคะเบนซ์บอกก่อนว่าจริงๆแล้วเบนซ์อะ ทำคอนเทนต์เล่าข่าวใน TikTok มาโดยตลอดนะคะ ส่วนใน YouTube เนี่ยเบนจะทำเป็น podcast ซึ่งตอนนี้หลายคนมองว่าทำไมเบนไม่มาเล่าข่าวสไตล์เบนใน YouTube บ้าง เดี๋ยวต่อไปนี้จะมาเล่าแล้วนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ออกรสออกชาติเหมือนในTikTok เนาะ เพราะว่าใน YouTube ขอเป็นแบบปกติแล้วกันนะคะ โดยเรื่องค่ะมันเริ่มแต่เมื่อวานนี้ในช่วงเช้าค่ะเบนตื่นเช้ามาก็คือตกใจกับข่าวมากนะคะ เพราะว่าเริ่มมีการพาดหัวข่าวว่าน้องแบงค์เลสเตอร์เนี่ยเสียชีวิตนะคะ เนื่องจากการถูกจ้างให้ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็คือดื่มเหล้าเนี่ยแหละค่ะเป็นแบนให้หมดภายในพรวดเดียวนะคะเพื่อแลกกับเงิน 30,000 บาท แต่สุดท้ายน้องเสียชีวิตเพราะว่า เรียกว่าเหมือนมีอาการแอลกอฮอล์เป็นพิษนะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแต่ไม่ทันค่ะ คนก็ไว้อาลัยกันเต็มโลกโซเชียลเลยทีเดียวนะคะ โดยคนก็รู้จักกับน้องแบงค์ใน part ของการที่ 1 เลยไปออกรายการตีสิบ 2เลยคือเป็นอินฟูที่มีภาพหรือว่าคลิปต่างๆ ออกมาโดนกลั่นแกล้งตลอดเวลานะคะ ซึ่งน้องเนี่ยมีความผิดปกติบกพร่องทางด้านสมองด้วยนะคะ แล้วก็น้องโดนแกล้งสารพัดเลยคอนเทนต์ที่เรียกว่าหลายคนเห็นแล้วก็รู้สึกหดหู่ใจนะคะ ก็คือคอนเทนต์ที่น้องเนี่ยโดน เอาไฟจุดเผาบริเวณหัวด้านหลังนะคะ รวมถึงการลุมถีบต่างๆ การเอาน้องเนี่ยไปต่อยชกมวยกับอีกคนนึงนะคะ รวมถึงการแกล้งต่างๆ ให้น้องขี่มอเตอร์ไซค์ตกน้ำบ้างอะไรแบบนี้คือเป็นลักษณะของคอนเทนต์กลั่นแกล้งนะคะหรือหลายคนมองว่าเป็นคอนเทนต์ขยะนั่นเองค่ะ ซึ่งคอนเทนต์เหล่านี้ค่ะถูกเผยแพร่ผ่านทางช่องของคุณเบิร์ดวันว่างๆ ซึ่งก็มีชื่อเล่นเรียกกันในโลกโซเชียลว่าเป็นคอนเทนต์ขยะ หรือว่าคอนเทนต์ของเล่นของคนรวยของเล่นของทรงเออะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะคะ โดยในวันเกิดเหตุค่ะน้องแบงก์ก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรีนะคะเพื่อไปร่วมงานเลี้ยงฉลอง งานหนึ่งเนาะแล้วก็มีเหล่าทรงเอไปร่วมงานกันเพียบเลยทีเดียวค่ะอย่างคุณเอ็มเอกชาติคุณเต้บ้านสวนอะไรแบบนี้นะคะก็ตามคนที่อยู่ในคลิปเลยนะคะโดยก็มีการจัดงานเลี้ยงกันค่ะแล้วก็มีการดื่มสุรามีการปาร์ตี้สังสรรค์กันแต่ในช่วงหนึ่งค่ะคือน้องแบงค์เนี่ยได้มีการถูกว่าจ้างตอนแรกนะคะมีการเล่าแบบนี้ว่าถูกว่าจ้างให้ดื่มแอลกอฮอล์เป็นเหล้ารีเจนซี่นะคะดื่มไปทั้งหมด1แบนเต็มๆเพื่อแลกกับเงิน 30,000 บาทค่ะโดยหลังจากนั้นน้องแบงค์ก็เริ่มมีอาการมึนเมาซึ่งในคลิปเนี่ยที่ทุกคนเห็นก็จะมีอาการเหมือนคล้ายๆอาเจียนออกมาด้วยนะคะซึ่งหลายคนก็มองว่าแบบน้องแบงค์ไม่ไหวแน่ๆเริ่มมีอาการหายใจติดๆขัดๆนะคะเลยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะจนสุดท้ายพอตอนช่วงเช้านะคะก็ได้มีการแจ้งข่าวว่าน้องแบงค์เลสเตอร์เสียชีวิตในช่วงเวลาประมาณตี 3 กว่าๆค่ะคือด้วยความที่คลิปมันถูกโพสต์ไปในโลกโซเชียลแล้วนะคะก็เลยทำให้มีคนแชร์กันต่อไปมากๆเลยว่า นี่คือสาเหตุที่น้องเสียชีวิตหรือเปล่าในการดื่มเหล้าแบบนี้หมดแบนแบบนี้ซึ่งก็สอดคล้องกับคำแนะนำของคุณหมอนะครับว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรดื่มเหล้าปริมาณมากๆให้หมดภายในครั้งเดียวนะครับเพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อการเป็นแอลกอฮอล์เป็นพิษได้นะคะซึ่งก็คาดการณ์ว่าน้องแบงค์น่าจะเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ก็เริ่มมีการขุดแล้วว่าใครเป็นคนว่าจ้างใครเป็นคนบังคับน้องหรือไม่ให้มีการดื่มแอลกอฮอล์นะคะคนในคลิปต่างๆก็เริ่มโดนขุดออกมาค่ะตัวหลักๆที่โดนหนักเลยก็คือคุณเอ็มเอกชาติแล้วก็คุณเต้บ้านสวนค่ะสองคนนี้โดนหนักสุดนะคะแล้วก็มีการเข้าไปสอบถามว่าได้มีการจ้าง แบงค์เลสเตอร์เนี่ยให้ดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่เพื่อแลกเงิน 30,000 บาทนะคะโดยทั้งสองคนก็ออกมาปฏิเสธเลยว่าไม่มีการจ้างให้ดื่มอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็คุณเต้บ้านสวนเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นห่วงน้องแบงค์มากกว่าใครแน่นอนคือเห็นอาการน้องแบงค์แล้วว่าไม่ไหวตัวเองเนี่ยเป็นคนโทรเรียกรถพยาบาลนะคะให้มารับน้องแบงค์จนรอไม่ไหวอุ้มน้องแบงค์ขึ้นรถตัวเองไปส่งโรงพยาบาลด้วยซ้ำนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีทางว่าจ้างน้องแบงค์ให้ทำการดื่มแอลกอฮอล์แบบนี้แน่นอนนะคะส่วนคุณเอ็มเอกชาติก็ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีการจ้างแน่นอนเป็นการสมัครใจของทางน้องเองนะคะแล้วก็ตอนนั้นก็ทุกคนก็พยายามห้ามกันแล้วว่าอย่าดื่มอย่าดื่มแต่น้องก็เลือกที่จะดื่มนะคะสุดท้ายค่ะเรื่องราวก็ยังไม่มีใครออกมายอมรับนะคะเอาตรงๆคือถ้ามีใครยอมรับว่ามีการว่าจ้างเนี่ยมันอาจจะเกิดความผิดขึ้นได้ซึ่งจริงๆแล้วมันเคยมีเคสแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะก็คือเคสของลาลาเบลนะฮะก็คือเป็นพริตตี้สาวที่โดนว่าจ้างไปร่วมงานปาร์ตี้เป็นเด็กเอ็นเนี่ยค่ะแล้วก็ดื่มจนเสียชีวิตตอนนั้นก็มีการลงโทษทางตำรวจมีการส่งฟ้องนะฮะซึ่งก็เลยทำให้คิดได้ว่าถ้างานนี้มีคนออกมายอมรับว่ามีการว่าจ้างจริงอาจจะทำให้เทียบเคียงความผิดกับคดีของลาลาเบลได้ค่ะโดยร่างของน้องอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะในช่วงเย็นค่ะคนก็เริ่มมีการไปสัมภาษณ์คุณยายแล้วก็รวมถึงคุณแม่มีการโผล่ออกมาที่โรงพยาบาลเพื่อจะมารับร่างของน้องแบงค์กลับไปที่กรุงเทพนะคะซึ่งอันนี้ชาวเน็ตก็มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าทำไมอยู่ๆคุณแม่ถึงโผล่มาเพราะว่าข้อมูลที่เราทราบกันมาโดยตลอดเนี่ยก็คือ คุณแม่เนี่ยทิ้ง น้องแบงค์ไว้กับคุณยายตั้งแต่อายุ2เดือนนะคะรวมถึงคุณพ่อด้วยน้องแบงค์เนี่ยคุณยายก็คือต่อสู้เลี้ยงดูกันมาอยู่แค่2คนแต่พอน้องแบงค์เสียชีวิตทำไมคุณแม่ถึงโผล่มานะฮะอันนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกต ตั้งคำถามจากเหล่าชาวเน็ตกันด้วยนะคะแต่สุดท้ายก็ด้วยความช่วยเหลือของคุณกันจอมพลังค่ะก็สามารถนำร่างของน้องแบงค์กลับมา ฌาปนกิจที่กรุงเทพได้นะคะก็ไว้ที่วัดอเงินอยู่แถวสายไหมนะคะแล้วก็จะมีการรดน้ำศพวันนี้ก็คือวันที่เบนลงคลิปเนี่ยค่ะโดยหลังจากนั้นค่ะนักข่าวก็ได้มีการไปถามคุณยายว่าแบบ คุณยายรู้ไหมว่า น้องแบงค์เนี่ยเขาต้องโดนแกล้งแบบนี้อยู่ตลอดเพื่อทำคอนเทนต์แลกเงินมาคุณยายก็บอกว่าเขาไม่เคยรู้เลยว่าหลานตัวเองโดนกลั่นแกล้งแบบนี้นะคะครั้งแรกที่เห็นคลิปต่างๆที่ชาวเน็ตเริ่มขุดเอามาลงเนี่ยก็ตกใจเลยว่าโหหลานตัวเองโดนกลั่นแกล้งแบบนี้เลยเหรอแล้วคุณยายก็เล่าเรื่องน่าเศร้าให้ฟังเรื่องนึงค่ะว่า น้องแบงค์เนี่ยได้บอกคุณยายไปว่าเดี๋ยวจะหาเงิน 60,000 บาทมาให้คุณยายเพื่อมาจ่ายค่าบ้านคือน้องแบงค์กับคุณยายเนี่ยเขาเหมือนติดค่าบ้านเอาไว้นะคะยังไม่ได้จ่ายธนาคารอะไรแบบนี้โดยคุณยายไม่เคยทราบเลยว่าน้องแบงค์จะต้องออกไปทำแบบนี้โดนแบบนี้แล้วก็ไปดื่มเหล้าเพื่อแลกกับเงินแบบนี้ค่ะโดยหลังจากนั้นค่ะร่างของน้องแบงค์ก็ได้มีการผ่าชันสูตรนะคะซึ่งคุณหมอก็ได้มีการบอกว่าต้องมีการเก็บชิ้นเนื้อรวมถึงเก็บเลือดเพิ่มเติมนะคะเพื่อไป ตรวจสอบเพิ่มเติมเข้าห้องแลบว่าเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรอื่นหรือไม่สารอื่นหรือไม่มีอะไรอย่างอื่นทำให้เสียชีวิตหรือไม่นะคะแต่ยังไงก็ตามคุณหมอก็พุ่งประเด็นไปที่แอลกอฮอล์เป็นพิษอย่างแน่นอนค่ะแล้วชาวเน็ตก็พุ่งประเด็นไปที่อีกหนึ่งคนก็คือคุณเบิร์ตวันว่างๆค่ะซึ่งวันนั้นก็เป็นคนพาน้องแบงค์เนี่ยไปร่วมงานดังกล่าวด้วยมีการตั้งคำถามว่าคุณเบิร์ตวันว่างๆเนี่ยทำไมต้องทำคอนเทนต์แกล้ง น้องแบงค์เลสเตอร์อยู่ตลอดเลยทั้งในเรื่องของการแบบจัดการชกมวยการถีบน้องการทำอนาจารต่างๆหรือรวมไปถึงการแบบแกล้งแรงๆการจุดไฟเผาการถีบลงคลองการแบบว่า ให้น้องกิน เจลหล่อลื่นแบบนี้ค่ะคือภาพต่างๆที่เขาเคยทำก็ปรากฏในโลกโซเชียลมาเรื่อยๆพร้อมกับคำสาปของชาวเน็ตเลยว่า อันนี้มันคอนเทนต์ขยะ อันนี้มันคือ Human Zoo นะคะ Human Zoo ก็คือแบบเหมือนเอาคนที่มีความบกพร่องต่างๆเนี่ยมาทำให้เป็นเรื่องตลกดูเป็นโชว์ดูเป็นคอนเทนต์แบบนี้นะคะก็เลยหลายคนมองว่านี่คือ Human Zoo หรือไม่นะคะซึ่งอันเนี้ยคุณเบิร์ตวันว่างๆก็โดนชาวเน็ตรุมสาปเลยจนเช้าวันนี้ค่ะคุณเบิร์ตวันว่างๆรวมถึงคุณแม่น้องแบงค์เลสเตอร์คุณยายแล้วก็รวมถึงทนายความต่างๆได้มีการมาออกรายการโหนกระแสค่ะทุกคนค่ะโดยในรายการค่ะพี่หนุ่มเขาก็พยายามจะสอบถามเรื่องราวต่างๆว่ามันมีการว่าจ้างจริงไหมเพราะว่าถ้ามันมีการว่าจ้างเนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องนึงเลยนะคะคุณเบิร์ตเนี่ยก็บอกว่าไม่มีการว่าจ้างไม่มีใครจ้างน้องกินเองสมัครใจเองน้องเนี่ยมาหาผมเองเพราะว่าต้องการคอนเทนต์อยากจะได้เงินต่างๆนะคะคือพยายามจะบอกว่าเป็นสิ่งที่น้องเนี่ยต้องการมาเองนะคะแต่พี่หนุ่มก็คือไล่บี้เลยไล่บี้แบบ ตอบความจริงมานะเพราะว่าสิ่งนี้ตอนนี้คนตายอ่ะพูดไม่ได้สิ่งที่ทางคุณเบิร์ตเนี่ยจะช่วยเหลือ น้อง แบงค์เลสเตอร์ได้เนี่ยก็คือการพูดความจริงเพื่อให้ความจริงมันปรากฏแล้วก็น้องแบงค์จะได้รับความยุติธรรมมากที่สุดนะคะคือพี่หนุ่มก็คือใช้จิตวิทยาพยายามกล่อมให้คุณเบิร์ตเนี่ยพูดความจริงออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะแต่แล้วแต่รอดค่ะคุณเบิร์ตก็ยังไม่เล่าความจริงค่ะจนพี่หนุ่มต้องพูดออกมาว่ามีข้อมูลลับส่งมาเป็นข้อมูลเบื้องลึกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการว่าจ้างแต่ตัวเลขมันบิดเบือนเพราะว่าตอนแรกที่ข่าวออกไปเขาบอกว่า ว่าจ้างดื่ม1แบน 30,000 ใช่ไหมคะแต่พี่หนุ่มบอกว่าเนี่ยไปได้ข้อมูลมาว่ามีการว่าจ้างจริงแต่ให้แบนละ 10,000 ไม่ใช่1แบน 30,000 แต่แบน 10,000 3แบนรวมเป็น 30,000 ซึ่ง1แบน 10,000 มันโห คือ1แบน 30,000 ก็ว่าแย่แล้วนะคะอันนี้คือ1แบน 10,000 บาท น้องต้องแลกชีวิตด้วยเงินเท่านี้จริงๆเหรอคะ จนพี่หนุ่มพูดออกไปว่า มีข้อมูลนี้นะเบิร์ตถึงจะยอมพูดความจริงค่ะว่าจริงๆแล้วมีการจ้าง ก็ตามที่พี่หนุ่มบอกเลย1แบน 10,000 จากคนในงานนั่นแหละค่ะซึ่งในโหนกระแสเขาพูดชื่อออกมาด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่า ความข้อเท็จจริงเป็นยังไงเบนขออนุญาตยังไม่พูดชื่อนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าคนที่ คุณเบิร์ตพูดชื่อออกมาเนี่ย เป็นคนที่ว่าจ้างจริงหรือไม่นะคะเพราะว่าถ้าว่าจ้างจริงเนี่ยอาจจะมีความผิดเลยทีเดียวค่ะคุณเบิร์ตก็เริ่มเล่าเรื่องราวต่างๆว่าที่มาที่ไปในวันนั้นเนี่ยทุกคนก็พยายามห้ามแล้วตัวเขาเองก็ห้ามแล้วแต่คนว่าจ้างก็คือเหมือนจะให้เงินเหมือนสนับสนุนเงินให้กับน้องแบบนี้นะคะจนชาวเน็ตก็มองว่านี่สละเรือแล้วรีบชิ่งออกก่อนเลยโบยความผิดให้คนที่ว่าจ้างเลยนะคะแล้วก็ทางคุณกันจอมพลังก็ได้มีการถามจี้ไปว่า คุณรู้ไหมว่าเนี่ยคอนเทนต์คุณเป็นคอนเทนต์ขยะ เป็นคอนเทนต์ที่เนี่ยเดี๋ยวต่อไปมันก็จะมีเบิร์ดวันว่างๆ2เบิร์ดวันว่างๆ3เบิร์ดวันว่างๆ4โผล่มาเพราะเด็กดูแล้วเฮ้ยคอนเทนต์นี้คนดูเยอะการตอบรับดีเดี๋ยวไปทำตามบ้างอะไรเงี้ยคุณเบิร์ดก็บอกยอมรับว่า เป็นคอนเทนต์ขยะจริงๆต่อไปนี้จะไม่ทำคอนเทนต์แบบนี้อีกแล้วแล้วก็จะส่งเงินช่วยเหลือครอบครัวของน้องแบงค์เท่าที่จะทำได้นะคะซึ่งคนที่อยู่ในรายการก็บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องเงินน่ะ ทุกคนคงช่วยน้องแบงค์เต็มที่กันแหละครอบครัวน้องแบงค์น่าจะสบายหลังจากนี้ทั้งตัวคุณยายทั้งตัวคุณแม่นะคะ สิ่งที่ คุณเบิร์ตควรทำคือหลังจากนี้ให้พูดความจริงเท่านั้นแต่คุณขาในโหนกระแสมันมีช็อตหนึ่งที่เป็นช็อต feel สุดๆเลยคืออย่างที่เบนเล่าตอนแรกไปว่าคุณแม่อยู่ๆโผล่มาในวันที่น้องแบงค์เสียชีวิตค่ะคุณแม่ก็เลยมีการพูดในรายการบอกว่าเนี่ย โดนชาวเน็ต สาปมากว่าแม่เนี่ยทิ้งแบงค์ไปตั้งแต่2 เดือนแล้วทิ้งให้อยู่กับยายเนี่ยจริงไหมนี่ถามยายเลยยายพูดเลยยายเล่าให้เขาฟังสิยายดันตอบว่าก็จริงนะว่ะโอ้ตายแล้วหลังจากนั้นก็คือคนแชร์มีมนี้กันเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะก็สรุปว่าคุณยายก็ออกมา confirm แล้วว่า คุณแม่เนี่ยทิ้งน้องแบงค์ไว้อยู่กับยาย2 คนตั้งแต่2 เดือนนะเธอใดๆเรื่องราวนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะจบลงอย่างไรส่วนประวัติของน้องแบงค์ค่ะตอนแรกเบนจะเล่าแต่แรกเนาะแต่เชื่อว่าคนอยากจะรู้เรื่องราวของการที่น้องแบงค์เสียชีวิตกันมากกว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังสั้นๆแล้วกันสำหรับประวัติของน้องแบงค์นะคะคือน้องแบงค์เนี่ยมีชื่อจริงนะคะชื่อว่าธนาคารคันทีนะคะอายุ 21 ปีคือตามที่น้องบอกตามในรายการว่าน้องอายุ 21 แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีคนบอกว่าน้องอายุมากกว่านั้นนะคะแต่น้องก็คือมีความบกพร่องทางด้านความคิดรวมถึงทางด้านแบบสมองนะคะน้องก็จะมีการบอกอายุคลาดเคลื่อนบ้างในบางครั้งนะคะแล้วก็เล่าในรายการตีสิบรวมถึง YouTube ช่องอื่นๆด้วยว่าตัวเองเนี่ยเกิดในสลัมในครอบครัวที่ยากจนนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่2 เดือนอันนี้ก็ตามที่เบนเล่าเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะพออายุ7 ขวบค่ะก็ได้มีการเริ่มออกมาขายพวงมาลัยด้วยลีลาที่แบบ ทุกคนเห็นก็ต้องอมยิ้มนะคะเพราะว่าน้องทำน่ารักจริงๆนะคะแล้วน้องแบงก์ก็ได้เล่าว่าตัวเองเนี่ยอยู่กับการถูกบูลลี่มาโดยตลอดนะคะคือบางวันเนี่ยในการขายพวงมาลัยก็จะโดนลูกค้าหลอกให้อ่ะเดี๋ยวให้กินเล้งแทะกระดูกเล้งเนี่ยให้หมดถ้ากินหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะซื้อพวงมาลัยเหมาเลยพอน้องแบงก์กินหมดก็คือไม่ยอมจ่ายตังค์อะไรแบบนี้นะคะแล้วน้องแบงก์ก็เคยเล่าในรายการตีสิบค่ะว่าตัวเองเนี่ยต้อง drop เรียนเพราะว่าถูกรถชนนะคะแล้วก็ทำให้ขาพิการข้างหนึ่งค่ะจนขายพวงมาลัยสู้ชีวิตจนสามารถซื้อบ้านราคา10 ล้านให้กับคุณยายได้รวมถึงมีการถูกทาบทามจากทางพี่เบิร์ดให้ไปขึ้นคอนเสิร์ตน้องมิลลิค่ายมิลลิมิวสิกเชิญน้องให้ไปขึ้นคอนเสิร์ตระดับโลกรวมถึงมีการเตรียมตัวถ่ายหนังกับพี่พจน์อานนท์เรื่องไวเป้ง2อะไรแบบนี้นะคะก็เรียกว่ามีข้อมูลต่างๆเล่าให้ฟังเยอะมากเลยทีเดียวจนทำให้ชาวเน็ตหลายคนไม่เชื่อค่ะเริ่มมีการขุดคุยประวัติรวมถึงค่ะเหล่าดาราที่น้องแบงค์เลสเตอร์แอบอ้างมาเนี่ยก็เริ่มมีการออกมาแฉนะคะว่าไม่จริงคุณพจน์อานนท์นี่ออกมาก่อนคนแรกเลยบอกว่า ไม่จริงไม่เคยรู้จักน้องแบงค์เลสเตอร์มาก่อนเลยแล้วก็ไม่เคยชวนเล่นหนังด้วยนะคะสิ่งที่น้องพูดเนี่ยไม่จริงเลยรวมถึงตุ๊กกี้ก็ได้ออกมาเล่าให้ฟังค่ะว่า เมื่อก่อนน้องเนี่ยเข้าไปสตูดิโอ Workpoint บ่อยแล้วก็ชอบไปถ่ายรูปกับดาราศิลปินต่างๆที่ไปถ่ายในสตูนะคะแล้วก็นำรูปไปแอบอ้างจนสุดท้ายค่ะน้องแบงค์เลสเตอร์ถูกแบนไม่ให้เข้าสตูดิโอของ Workpoint ด้วยนะคะโดยหลังจากถูกชาวเน็ตขุดค่ะน้องแบงค์ก็เริ่มมีชื่อเสียงทางด้านในเรื่องของการถูกบูลลี่มากขึ้นนะคะโดนช่องต่างๆนำน้องเนี่ยไปบูลลี่ต่างๆไปเล่นคอนเทนต์ต่างๆคอนเทนต์ขยะโดนกลั่นแกล้งตามที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ แต่ยังไงก็ตามเบนอยากจะบอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มีความบกพร่องทางด้านความคิดนะคะอันนี้คุณหมอออกมาบอกเลยนะว่าน้องมีความบกพร่องทางด้านความคิดไม่สามารถแยกแยะ เรื่องราวความจริงกับเรื่องราวในจินตนาการออกจากกันได้ น้องจะเอาเรื่องสองอย่างนี้มารวมกัน เลยทำให้เวลาเล่าเรื่องราวอะไรออกไป มันดูเหนือจริง มันดูไม่เป็นความจริงคือในความคิดของน้องมันคือเรื่องจริงค่ะ มันคือเรื่องที่น้องมีความจริงนิดนึง แล้วก็เอาความมโนของตัวเองใส่เข้ามารวมกัน และออกมาเล่าต่อคนอื่นนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นความบกพร่องของน้องอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งมารู้จักน้องแล้วว่าเอ๊ะทำไมน้องถึงมีประวัติในเรื่องของการพูดโกหกต่างๆ มันมีเหตุผลแบบนี้มานะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่อัปเดตในวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เบนจะไปร่วมงาน ศพของน้องแบงค์เลสเตอร์ด้วยนะคะยังไงก็ตามเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตจะมาอัปเดตในตุ๊ดย่อยข่าว on YouTube นะคะ ฝากรายการใหม่เบนด้วยนะคะ แล้วก็ที่ด้านหลังนี้ก็ยังสามารถวางของสปอนเซอร์ได้สามารถแปะได้ทุกอย่างเลยนะคะ สปอนเซอร์เจ้าไหนจะเข้าได้เลยนะคะ และนี่คือรายการใหม่ตุ๊ดย่อยข่าว on YouTube กับ EP แรกแบงค์เลสเตอร์สวัสดีค่ะ